รับบำนาญจากประกันสังคมคำนวณหรือคิดอย่างไรคะแม่ติ๊ก
ก่อนที่จะไปฟังคำตอบนะคะ กดหัวใจกดติดตามกดแชร์กับแม่ติ๊กด้วยนะคะ ก่อนอื่นจะไปรับชราภาพนะคะ ต้องเข้า2เงื่อนไขนะคะพร้อมกันด้วยนั่นคือลาออก 2 ครบ 55 ปีค่ะ วิธีการคำนวณในการที่จะรับรายเดือนบำนาญเนี่ยคือยังไงคะคือเอาสิ่งที่เรานำส่งนะคะ งวดล่าสุดนับขึ้นไป 60 งวดค่ะมาหาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็คูณ 20%นั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับรายเดือนนะคะ แล้วถ้าเราสมทบเกิน 180 งวดล่ะคะ มีใจดีแถมให้เราอีกไหมมีค่ะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะจ่ายเพิ่มให้อีก 1.5% นะคะ ต่อปีที่เพิ่มไปนะคะ ฟังแล้วงงๆไหมคะ งงๆไปดูตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวคิดให้ดูเลย
วิธีการคำนวณนะคะ เริ่มที่ 60 งวดสุดท้ายนะคะ ที่คุณได้รับสมมุติค่านะคะ ค่าเฉลี่ยที่ 15,000 บาทนะคะ ที่คลิปนี้นะคะ ดังนั้นเขาสมทบมาแล้วสมมุติว่า 300 งวดนะคะ วิธีการนะคะ 20% แรกค่ะ ของตัวสมทบมาแล้ว 180 งวดนะคะ ก็เอาตัวเลขค่ะ 15,000 บาทไปคูณ 20% นะคะ ก็จะได้ตัวเลขนี้เลยค่ะ แล้วบวกอีก 1.5% ต่อปีที่บวกเพิ่มให้หลังจากที่คุณสะสมเกินจาก 180 งวดนะคะ เมื่อกี้บอกว่าสะสมมาแล้ว 300 งวดใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะใช้วิธีการโดยการเอางวดที่สะสมจริงลบด้วย 180 งวดค่ะ แล้วก็หารด้วย 12 แล้วก็ไปคูณด้วย 1.5% จาก 15,000 นะคะ ที่เป็นค่าเฉลี่ยที่เราเอามาค่ะ ก็จะได้ตัวเลขนี้นะคะ จะเอา 2 อย่างมารวมกันก็จะตกเดือนหนึ่งเราได้เท่านี้ค่ะ รับเป็นตลอดชีพไปเลยนะคะ ใครอยากรู้วิธีการคำนวณแบบเป็นก้อนนะคะ หรือที่เราเรียกว่าบำเหน็จนะคะ กดคอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแชร์เพิ่มเติมนะคะ